วันนี้ก็ขอย้อนลงต้นเมื่อคืนไม่จะขึ้นตอนต้นไปจับเอาปลาย แต่เรื่องของพระท่าน รวมความว่าเมื่อคืนนี้ท่านใช้ปัญญาบารมี แต่ความจริงปัญญาบารมีถ้ามีบารมีเดียวพอ บารมีอื่นก็ครบถ้วน นี่ก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะภาวนา ตามปกติถ้าที่ท่านเคยสอนมาแต่โบราณกาลนะอาตมาก็ฝึกมาแบบนั้น ก่อนที่จะภาวนา ท่านก็แนะนำให้พิจารณาร่างกายในไตรลักษณ์ซะก่อน ไตรลักษณญาณคืออนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว ท่านพิจารณาแบบนี้ให้เกิดปัญญา ตอนนี้ก็สำหรับพวกเราเหล่าพุทธบริษัท ก็ควรจะหันเข้ามาจับอริยสัจเลย เพราะว่าไตรลักษณญาณเป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัวเป็นวิปัสสนาญาณอ่อนอย่างอ่อน ถ้าใช้อริยสัจก็ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณตัวปลาย ตัวสุดท้ายนะ จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าถือว่าอริยสัจมีความสำคัญมาก เพราะว่าการที่พระเจ้าทรงเทศพระสูตรก็ดี หรือชาดกก็ตามชาดกก็พระสูตรแนวเดียวกันเล่าถึงเรื่องบุคคล แล้วเล่าไปคล้ายนิทาน พอจบเรื่องท่านจะสรุปด้วยอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านผู้ฟังพระสูตรก็ดีชาดกก็ดี เมื่อฟังเพลิดเพลินไปในเรื่องก็เกิดศรัทธา เมื่อศรัทธาเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอริยสัจสี่พอจบ ต่างคนต่างก็บรรลุมรรคผลไปตามๆกัน ส่วนใหญ่ก็มีพระโสดาบันเป็นต้น ก็มีบางท่านถึงพระอรหันต์ จากนั้นในวิปัสสนาญาณของพวกเราก็ขออาตมาขอใช้อริยสัจ ก็แต่ว่าเอาไม่ถึงสี่ ใช่ไหม อริยสัจเอาแค่หนึ่งคือทุกขสัจ ก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน อย่าภาวนาก็ดี แต่การรู้ลมหายใจเขาออกนั้นใช้ไปได้โคกันไป รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกปล่อยจิตสบาย การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออก แต่ว่าต้องปล่อยไปตามกำลังของร่างกายนะ ถ้าเอาจิตเข้าไปรับทราบ ว่าเดี๋ยวเดียวมันจะหายเหนื่อย ปกติคนเรามีการเหนื่อยอยู่เสมอ นอนตื่นขึ้นมายังไม่ทำงานอื่น แต่จิตเริ่มคิดจิตก็เริ่มเหนื่อย เนื่องการเหนื่อยนี้ต้องควบคุมด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน อันดับแรกเอาจิตเข้ารับทราบเวลานี้หายใจเข้าหรือใจออก หายใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่ ถ้าลมหายใจถูกฝืนหายใจแรงเกินไปถ้าเราบังคับก็ปล่อยที่จะฝืนปล่อยไปตามสบาย จากประเดี๋ยวเดียวการเต้นหัวใจที่แรงจะเบาลงจะเข้าสู่สภาพปกติ เมื่อการเหนื่อยของร่างกายเข้าสู่สภาพปกติ ตอนนี้ขอให้ใช้ปัญญาก่อนภาวนา ตัวปัญญาตัวนี้ก็เห็นทุกข์ เห็นว่าโลกมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีส่วนใดของโลกที่มีความสุขจริง คนทุกคนที่มีการเคลื่อนไหวไปมาต่างๆ ไปทำงานที่โน่นบ้างทำงานที่นี่บ้างประกอบกิจการงานต่างๆบ้างเพื่อได้มาเป็นทรัพย์สิน นั่นเขาทำด้วยกำลังของความทุกข์ ถ้าไม่ทำทรัพย์สินมันไม่มีจิตใจมันก็เป็นทุกข์ ถ้าทรัพย์สินไม่มีอาหารก็ไม่มียากินก็ทุกข์หนัก แต่เมื่อการทำงานทำการ การประกอบกิจการงานต่างๆก็เป็นอาการที่เหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยเป็นอาการของความทุกข์ รวมความว่าจะมองเห็นคนทุกคนในโลก และสัตว์ทุกตนในโลกไม่มีคนและสัตว์ตนไหนที่มีความสุขจริง ความหิวเป็นทุกข์ ความกระหายเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังก็เป็นทุกข์ ความป่วยก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ รวมความว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่มีมุมไหนที่มีความสุข ให้เห็นตามความเป็นจริงซะก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากร่างกายนี่เราใช้วิปัสสนาญาณนะ ไม่ใช่ว่ากันตามหลักวิชา พูดกันถึงตามแนวการปฏิบัติ แล้วก็ต้องคิดว่าทุกตัวนี้มันมาจากไหน ถ้าพิจารณาไปจริงๆก็คือว่าทุกตัวนี้มันมาจากร่างกาย ความหิวเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกายร่างกายมันหิว หนาวเกินไปร้อนเกินไปเกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกาย ความแก่เกิดขึ้นเพราะมันมีร่างกาย ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเพราะมันมีร่างกาย ความปรารถนาสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างเกิดขึ้นเพราะมันมีร่างกาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีขึ้นเพราะมีร่างกาย ความตายจะปรากฏก็เพราะมีร่างกาย รวมความว่าตัวทุกข์จริงๆคือร่างกายของเราเองมันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์จิตก็สับกระส่าย วิธีวิปัสสนาของนักปฏิบัติก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดในโลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์ เราควรจะมาเกิดอีกไหม <coughs> ชาติใดบ้างที่เราเกิดมันจะมีความสุข ถ้าเราไม่ทราบแล้วก็ถอยหลังไปหาคนที่มีฐานะดีกว่า เราขึ้นไปตามลำดับ แต่ฐานะที่ต่ำกว่าเราลงไปตามลำดับ มองดูที่ว่าคนระดับไหนที่มีความสุขจริง เราจะมองไม่เห็นคนที่มีความสุขเลย ดังนั้นก็คิดว่าถ้าเราจะเกิดเป็นมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามมันก็ต้องมีความทุกข์อย่างนี้ เห็นทุกข์เสียก่อน แต่ว่าต่อไปคือสวรรค์กับพรหม ถ้าหากว่าท่านที่มีความเข้าใจแล้วก็ไม่ต้อง ต่อไปก็ไปนึกถึงเทวดานางฟ้ากับพรหมที่อยู่บนสวรรค์ สวรรค์เป็นแดนของความสุขสวรรค์นี่สุขจริงๆเขาคำว่าเป็นทิพย์ร่างกายก็เป็นทิพย์บ้านที่อยู่ก็เป็นทิพย์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทิพย์หมด คำว่าทิพย์ภาษาบาลีท่านแปลว่าเล่น ทุกสิ่งทุกอย่างของเทวดานางฟ้าและพรหมเหมือนทำเล่นๆทุกอย่าง คิดว่าจะไปไหนเพราะคิดตั้งใจว่าจะไปมันก็ถึงเลย ต้องการเครื่องแต่งตัวอย่างนี้พอนึกว่าต้องการอย่างนี้เครื่องแต่งกายก็ปรากฏไม่ต้องใส่เสื้อนุ่งกางเกง ในความหิวความกระหายของเทวดาและพรหมก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรว่าท่านพวกนี้อยู่ในอำนาจของบุญ แล้วก็ร่างกายของเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีไม่มีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นวันแรกรู้สึกร่างกายมีสภาพแบบไหน จะทรงกายแบบนั้นตลอดจนกว่าจะหมดอายุ ความเศร้าหมองของร่างกายก็ดี ความแก่เปลี่ยนแปลงร่างกายก็ดีไม่มีในเทวดานางฟ้าหรือพรหม รวมความว่าเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีท่านมีความสุขจริง ไม่ต้องประกอบกิจการงานเหมือนเราแต่ว่า เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีท่านอยู่ไม่นาน ในเมื่อบทบุญวาสนาบารมีก็ต้องจุติลงมาใหม่ อย่างผู้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มานั่งที่นี่ทุกคน ขอกล่าวว่าทุกคนทุกคนเคยเกิดเป็นเทวดานางฟ้ามาแล้ว เคยเกิดเป็นพรหมมาแล้ว ถ้าหากว่าจะถามว่าเดาหรือยังไงก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เดา ใช่ลง ไม่เชื่อไปถามเทวดารุ่นเดียวสิว่าคุณจุติมากี่หนแล้วไปถามได้ไหมนะ คือไม่ใช่เดา แต่คนที่จะเจริญกรรมฐาน อย่าลืมว่าคนที่ต้องการเจริญกรรมฐานจริงๆเนี่ย รักกรรมฐานจริงๆต้องมีบารมีอย่างต่ำหรือเป็นบารมีอย่างกลาง นั่นคืออุปบารมี บารมีต้นเจริญกรรมฐานไม่ได้ กำลังใจไม่ถึง แล้วอุปบารมีนี่มีความกำลังใจแค่พรหม นั่นก็หมายความฌานโลกีทุกอย่างกล้าทำ แต่ว่าวิปัสสนาญาณเบื้องปลายไม่กล้าทำจะมีความรู้สึกว่าตนเองไม่มีความสามารถที่จะไปนิพพานได้ความดีไม่พอ ก็ยับยั้งอยู่แค่ฌานโลกี ถ้าท่านผู้ใดมีกำลังใจต้องการปฏิพานคนประเภทนั้นเป็นปรมัตถบารมี นี่คนที่จะมีบารมีกลางก็ดี บารมีปลายก็ดีบารมีปลายคือปรมัตถบารมีนะ บารมีกลางคือปบารมีท่านประเภทนี้ต้องผ่านความเป็นเทวดาหรือพรหมมาแล้ว เพราะว่าแค่บารมีต้น เขาก็เป็นเทวดาเป็นพรหมนับเวลาวาระไม่ถ้วนอยู่แล้ว การเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ความจริงก็ทำบุญไม่หนัก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทานังสกโสทานัง รู้ไหมเขาแปลว่าอะไร
ไปสู่สวรรค์
คนนี้เก่ง ฉันนึกไม่ออกอ่ะ ทานังสุขสักโสทานังทานเป็นบันไดให้ไปสู่สวรรค์ นั่นหมายความแค่การให้ทานแม้แต่ครั้งเดียว นี่หมายถึงบารมีต้นนะบารมีต้นเนี่ยถ้าเต็มจริงๆเขาจะเก่งแค่ทานกับศีล คำว่าเก่งในหมายความถึงการพอใจ การเจริญภาวนาเขาพอใจไม่ไหวกำลังไม่พอ นี่ถ้าจะถามว่าบังเอิญเขาทำบาปมากทำบุญน้อย จะปันสบายสวรรค์ได้ไหมขอย้อนหน่อย ที่กล่าวเมื่อกี้ว่าทานังสกโสทานัง พระพุทธเจ้าบอกว่าทานเป็นปัจจัยเป็นบันไดเกิดบนสวรรค์ การให้ทานแม้แต่ครั้งเดียวของเขาก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าได้ นี่ข้าแต่จะถามว่าคนเนี้ยในเมื่อเขามีบารมีต้น บารมีคือความดีขั้นต้นกำลังบารมีแปลว่าเต็มคือกำลังใจเต็มขั้นต้น หมายความเต็มน้อยกว่าพร่อง ยังทำความชั่วมากกว่าความดีแล้วจะไปสวรรค์ได้ยังไง ตอนนี้ก็ต้องหันไปหาพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจิตเตสังวิเถทุกติปาติกังขา คนถ้าก่อนจะตายถ้าจิตใจเศร้าหมองมีอารมณ์กลุ้ม ก็ไปสู่ทุคติคืออบายภูมิ จิตเตปริสุทเทสุคติปาติกังกังขา ถ้าเวลาก่อนจะตายถ้าจิตใจผ่องใสนึกถึงบุญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไปอย่างน้อยก็ไปสวรรค์ก่อน ก็รวมความว่าคนที่มีบารมีต้นถ้าก่อนจะตาย เขาเกิดนึกถึงความดีของเขาอย่างใดอย่างหนึ่ง เคยให้ทานกับสัตว์หรือเคยให้ทานกับคนเคยถวายทานกับพระ หรือว่าเคยรักษาศีลมาบ้างนึกถึงศีลที่ตนรักษา หรือนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนและนึกถึงพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม ถ้านึกขึ้นมาก่อนระยะตายถ้าไปตายในช่วงที่จิตยังคิดอยู่ตามนั้น คนนั้นจะลงอบายภูมิไม่ได้อย่างเลวที่สุดก็ไปสวรรค์ก่อน นี่รวมความว่าแม้แต่บารมีต้นเข้าไปสวรรค์ได้คนเราเกิดมาทุกคนไม่เคยให้ทานนะไม่มี ทุกคนต้องเคยให้ทานคุณจะลงจำได้ไม่ให้ทานกี่ครั้ง จำไม่ได้เนี่ย ก็อย่างเขาเลี้ยงสุนัขอยู่ที่บ้าน นี่ เลี้ยงแมวที่บ้านมันเป็นทานไหม แต่การเลี้ยงต้องดูก่อนนะ ถ้าเราเลี้ยงคิดว่าเจ้าสุนัขนี่ต้องคุ้มกันขโมยได้ เจ้าแมวต้องไล่หนูให้ได้อย่างนี้ให้ไม่เป็นทาน ถือเป็นค่าจ้างไป แต่เราคิดว่าเลี้ยงด้วยเมตตามันจะไล่คุ้มได้หรือไม่ได้ก็ตามใจมันเถอะมันเห่าเป็นก็ใช้ได้เห่าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แมวจะไล่หนูได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราให้ด้วยความเมตตาจิตคิดว่ามันเป็นสัตว์ก็มีความหิวเราสงสารมัน อย่างนี้ทุกครั้งในการให้เป็นทาน เพียงแค่ให้เพียงเท่านี้ถ้าเวลาจะตายเขานึกถึงแมวหรือสุนัขขึ้นมาถ้าไม่ใช่เกิดในท้องหมานะ นึกถึงทานที่ให้นะไปสวรรค์ทันที ถ้าไปสนใจกับหมาแล้วแมวเป็นลูกหมาลูกแมวแง่แง่ <laughs> อย่างโกตุหริกะใช่ไหมนึกถึงหมาเข้าเลยเข้าท้องหมาไปเลย แต่ก็ยังดีออกจากท้องหมามาแล้วเป็นหมา เจ้าพระเจ้าพระเจ้าตายจากหมาเป็นเทวดา เป็นโคศกเทพบุตรใช่ไหมไม่ใช่ก้อย อย่าหมาไปสะพานก็ได้ ก็รวมความว่าทุกคนต้องผ่านที่มานั่งที่นี่ก็ผ่านกลายเป็นนางฟ้ามาบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง จนกระทั่งมีความเข้มข้นในการบำเพ็ญกุศล การบำเพ็ญกุศลของบรรดาแต่พุทธบริษัทถือว่ามีความเข้มข้นมาก ที่ถืออย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมาปลอบใจกันถ้าพูดเอาใจ แล้วก็ดูก็แล้วกันการทำบุญใช่ไหม ไม่ต้องกะไม่ต้องเกณฑ์กันต่างคนต่างทำ คือว่าไม่ต้องดึงแขนดึงขามาทำบุญกันใช่ไหม มีแต่แย่งเข้ามาทำบุญ เจ้าคนที่สุดเขาเจ้าหน้าที่ก็แย่งไล่ออกไป <laughs> ก็ยังทำอย่างนั้นนะคือว่าเขาไม่ให้รีบไปออกก็ที่ก็เหยียบคนตาย นี่กำลังทำบุญขนาดนี้ ถ้าบารมีไม่เข้มข้นจริงๆทำไม่ได้ นี่เป็นข้อเปรียบเทียบนะก็แสดงว่าทุกคนเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วเป็นพรหมมาแล้วเป็นนางฟ้ามาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้เราเป็นแล้วอยู่ไม่ได้ก็ต้องลงมาใหม่เมื่อบทผลวาสนาบารมี แล้วใคร่ครวญต่อไปว่าถ้าเราเกิดเป็นเทวดาที่ผมจะดีไหม ถ้ากำลังใจสูงก็คิดว่าไม่ดี มันต้องกลับมาเกิดใหม่แล้วตั้งใจจริงเพื่อนิพพาน นี่คนที่ตั้งใจเพื่อนิพพานก็ทำยังไงก็ทำอย่างพวกเรานี่แหละขอย้อนต้น ในการเริ่มต้นของบรรดาแต่พุทธบริษัทเพื่อนิพพาน อันดับแรกมีทานการให้ เรื่องทานนี่จำเป็นต้องมี เพราะทานเป็นปัจจัยเป็นเหตุตัดโลภะความโลภ เพราะกิเลสที่สำคัญมีสามตัวที่เรียกว่ารากเหง้าของกิเลส ถ้าทำลายรากเหง้าหมดกิเลสก็ทรงตัวไม่ได้ ตัวแรกคือโลภะความโลภ โลภะกับราคะนี่เป็นตัวเดียวกันราคะความรักโลภะความโลภ เมื่อเกิดความรักขึ้นมาจิตใจก็อยากได้ตัวอยากได้เป็นโลภ โลภะความโลภตัวนี้เราจะตัดได้โดยการให้ทานและจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าจาคานุสติกรรมฐานคือจิตคิดจะให้ทาน ตั้งใจที่ว่าถ้าคนก็ดีสัตว์ก็ดี ที่เขามีความทุกข์เขาบกพร่องเรื่องอะไร ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วย นี่จิตคิดนะคิดจะช่วย แต่อารมณ์จิตที่คิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมอันนี้ไม่มี คิดอยากจะแย่งเขาจะลักจะขโมยเขาอันนี้ไม่มี มีอารมณ์จิตคิดอย่างเดียวว่าเราจะสงเคราะห์เขาให้มีความสุข ถ้าอารมณ์จิตคิดอย่างนี้พระพุทธเจ้าถือว่าท่านมีฌานในจาคานุสติกรรมฐาน ฌานคำว่าฌานในตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาคืออารมณ์ทรงตัวคือคิดจะให้ ถ้าเวลาใดถ้ามีโอกาสถ้าได้ให้เวลานั้นตัดโลภะความโลภ ให้ครั้งหนึ่งโลภะความโลภก็ขาดไปจุดหนึ่ง มันค่อยๆขาดไปก็จะมีกำลังเบาขึ้น ตอนนี้กิเลสรากเหง้ากิเลสตัวที่สองคือโทสะ โทสะที่การเจริญกรรมฐานต้องมีศีลเพราะอะไรเพราะเป็นตัวตัดโทสะความโกรธ เพราะว่าศีลเนี่ยถ้าจะมีได้เพราะอาศัยบุญความดีสองประการคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ถ้าความรักมีความสงสารมี จิตความโหดร้ายของจิตที่จะทำลายศีลห้าข้อมันก็ไม่มี เพราะความรักความสงสารมันเข้าไปบังคับห้ามทำร้ายเขา ห้ามลักขโมยของเขาห้ามแย่งของรักของเขาห้ามพูดปดมนเท็จห้ามดื่มสุราเมรัย ทำสำเร็จการนี้ห้ามเองเป็นอัตโนมัติ ไม่กล้าทำความชั่ว ถ้าเมตตาความรักมีขึ้นกรุณาความสงสารมีขึ้นโทสะตัวร้ายก็ค่อยๆทำลายตัวเอง จะค่อยๆเสื่อมกำลังลง นี่การเจริญกรรมฐานจำเป็นต้องมีศีล นี่การที่เราจะคิดจาคานุสติคิดตั้งใจจะให้ทานก็ดี จะทรงศีลให้บริสุทธิ์ก็ดีก็ต้องมีจิตทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิ สมาธิคือการตั้งใจ การตั้งใจตัวนี้ต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกนิวรณ์จะลากใจไปสู่อารมณ์อื่น แต่ทั้งที่ฝึกมันก็ลาก ถ้ามันลากเรามั่งเราลากมันมั่งผลัดกันลากไป บางครั้งกำลังใจสติเราอ่อนนิวรณ์ก็ลากไปตามอารมณ์ ลากไปหาราคะความรักโทสะความโกรธนี่เป็นต้น แต่บางโอกาสกำลังใจเราเข้มแข็งมาแล้วก็ลากมันตบนิวรณ์ให้สงบไป นิวรณ์หยุดไม่กวนใจจิตก็มีความปลอดโปร่ง นี่ตัวสมาธินี่เป็นตัวระงับนิวรณ์ขั้นต้นคำว่าสมาธินี่ระงับนิวรณ์นะ คือขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก หรือขณะใดที่รู้คำภาวนา หรือขณะใดจิตคิดถึงโทษของกิเลส ความดีของบุญกุศล เวลานั้นนิวรณ์ระงับ นิวรณ์ไม่กวนใจ ถ้านิวรณ์กวนใจเรารู้ลมหายใจเขาออกก็รู้ไม่ได้ ภาวนาก็ภาวนาไม่ได้ คิดถึงกำลังของบุญกุศลก็คิดไม่ได้นี่เพราะนิวรณ์มันกวนกำลังเราตก ขณะใดเพิ่งทราบว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้ เวลานั้นจิตเป็นสมาธินิวรณ์สงบ ขณะใดรู้คำภาวนาได้ เวลานั้นจิตเป็นสมาธิเพราะนิวรณ์สงบ ขณะใดจิตคิดค้นคิดถึงธรรมะที่พระเจ้าทรงสอน อย่างเห็นในอริยสัจข้อต้นว่าการเกิดเป็นทุกข์ เข้าใจว่ามันเป็นทุกข์จริงจิตยังน้อมอยู่ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ ต่อไปเมื่อสมาธิเกิดขึ้นปัญญาก็เกิด มาให้พิจารณาถึงปัญญาตัวปัญญานี่บางคนบอกว่ามีหลายคนที่เคยถามมา ว่าเจริญกรรมฐานที่จิตสงบ บางครั้งไม่ปรากฏลมหายใจเข้าออก และปัญญาไม่เกิด ก็เลยชักสงสัย ความจริงคำว่าปัญญาเกิดบางทีญาโยมพุทธบริษัทจะเคยอ่านหนังสือ นั่นก็ถือว่าต้องคิดตามหนังสือถูกต้องตามนั้นปัญญาจึงเกิดไอ้ความจริงนี้ไม่ใช่ การปฏิบัติจริงๆถ้าปัญญาจะเกิดไม่เกิดให้คิดอย่างนี้ เมื่อจิตสงบถึงขนาดนั้นจิตเป็นฌาน เมื่อจิตลดลงจากฌานก็ถึงอุปจารสมาธิจะมีความเอิบอิ่มอยู่ จิตจะมีความชุ่มชื่น แต่ว่าจิตไม่ถึงฌาน รู้รับอารมณ์ต่างๆได้ทั้งหมด จิตไปครุ่นคิดถึงความจริงของชาวโลก ว่าชาวโลกเต็มไปด้วยความทุกข์หรือเราเองที่มีความทุกข์เพราะใคร ใครทำให้เราทุกข์เราก็จะทราบว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์คือกาย ร่างกายที่เรามีอยู่มันทำให้เราทุกข์ ถ้าเราไม่มีเสื้อไม่มีผ้าไปไหนก็อายเขาใช่ไหมหรือไม่อาย ไม่อายก็ลองแก้ผ้าเดิน ได้สตังค์มันเนี่ยปิ๊ก ถ้าหากว่าเราไม่มีอาหารบริโภคเราก็มีทุกข์ เพราะไข่เพราะร่างกาย หนาวเกินไปก็มีทุกข์เพราะร่างกายร้อนเกินไปก็มีทุกข์เพราะร่างกาย รวมความว่าสิ่งที่เราทุกข์ไม่ใช่ใครคือร่างกาย เตสังวูปสโมสุโขที่พระท่านฟังกล่าววาจาปัสกุล ท่านบอกว่าการเข้าไปสงบกายนั่นเชื่อเป็นสุข เราจะหมดทุกข์ได้จริงเพราะไม่มีร่างกายนี้ คำว่าไม่มีร่างกายไม่ใช่ไปฆ่าร่างกายนะ คือจิตใจยอมรับนับถือตามความเป็นจริง ว่าร่างกายที่เลวมันเลวอย่างนี้เป็นปกติ เป็นสภาพของมัน เราก็ขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีร่างกายเพื่อตาย ชาติต่อไปในการที่เกิดเพื่อตายไม่มีสำหรับเราเราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นก็ตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็พยายาม พิจารณาหาความจริงด้วยปัญญาปัญญาใช้เล็กน้อยไม่ต้องมาก เข้าใจว่าเกิดเป็นมนุษย์โลกเป็นทุกข์ เทวดาหรือพรหมเป็นสุขแต่สุขไม่นานเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน นี่ว่ากันถึงอารมณ์นะ แต่ย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเริ่มต้นปฏิบัติวันนี้ทำยังไง พอสมาทานเสร็จ ก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ตั้งใจใคร่ครวญตามความเป็นจริงที่พึงเห็นได้คือตัวทุกข์ เมื่อใกล้คนสักนิดหน่อยเพื่อจิตสบายตอนนี้ก็ขอบรรดาท่านหลายกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้หายใจเข้า หายใจออกรู้หายใจออกแล้วก็ภาวนาตาม คำภาวนาได้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายคล่องบทไหนให้ว่าบทนั้น อย่าเปลี่ยน แต่ญาติโยมทั้งหลายที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ว่าสั้นแต่ไม่มีอานุภาพมากหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ และจงทราบว่าท่านจะมีสมาธิไหม ก็ดูกำลังใจของตนเองว่าขณะใดที่เรารู้ลมหายใจเข้าใจออกได้ ถึงว่าจิตจะแกว่งแกว่งบ้างก็เป็นของธรรมดาให้ถือว่าเวลานั้นจิตมีสมาธิ หรือว่าถ้าเราภาวนาควบคู่กันไป ถ้าเวลาไหนรู้คำภาวนา เวลานั้นให้ทราบว่าจิตท่านมีสมาธิ ถ้าบังเอิญมีสมาธิว่าเดี๋ยวเดียวจิตเคลื่อนไปอย่างนี้เขาเรียกคณิกะสมาธิอเมนิสงส์มาก เพียงแค่คณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อยทรงตัวได้ไม่นาน อย่างนี้องค์สมเด็จพระจิตตมารกล่าวว่าบุคคลใด สามารถทำจิตให้เป็นสมาธิได้วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง คือเวลานั้นจิตไม่คล้องกับอารมณ์ที่เป็นบาป ก็ได้หมายความว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีเวลานั้นจิตเป็นมหากุศล บาปไม่เข้ามาปน ท่านบอกว่าถ้าบุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง เรากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน นี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อทราบว่าความดีของท่านที่ทำในวันนี้ที่แล้วมา เป็นความดีสูงสุดที่นำท่านไปสู่นิพพานได้โดยง่าย ขออย่างเดียวที่เพียงว่าให้เข้าใจเรื่องร่างกายตัวเดียว อย่างที่ท่านแนะท่าน พายะว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป เคยมีความเข้าใจในรูปร่างกายของเราโดยเฉพาะว่ามันทุกข์เพราะร่างกายอย่างนี้ ต่อไปชาตินี้ถ้ามันตายแล้วต่อไปร่างกายนี้ไม่มีสำหรับเราอีกเราต้องการจบเดียวที่นิพพานเพียงเท่านี้ที่ญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปเวลาก็ได้มีขอนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน